สวัสดีค่ะ กิ๊กอินเมกานะคะ วันนี้กิ๊กพาทุกคนมาขายพิซซ่าให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รัฐบอยซีไอดาโฮหนึ่งร้อยท่านนะคะ ก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะกิ๊กก็เลยมาด้วย แล้วก็พาลูกมาด้วยนะคะ ถึงแม้วันนี้ไทเลอร์จะมีผู้ช่วยหนึ่งคนนะ เป็นพี่พลอยทำงานได้เก่งมากๆ แต่ว่ายังไงก็เผื่อไว้นะคะ เผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน ซึ่ง จี โอ เนี่ยค่อนข้างที่จะหลับง่ายนะคะทุกคน เวลาที่เราเอาเขาใส่รถมาเขาก็จะหลับ แล้วพอมาถึงงานเขาก็จะหลับต่อเลยประมาณอีกหนึ่งชั่วโมง มันจะทำให้กิ๊กสามารถช่วยไทเลอร์ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ ถ้าเกิดเขาตื่น กิ๊กก็จะต้องดูแลลูกนะคะ พาเข็นเล่นแถวๆนี้ เพราะตรงนี้เป็นสวนสาธารณะเนาะ เราดู location งานแล้ว เราน่าจะเอาลูกมาได้ก็มากันนะคะ ก็ตามที่คาดเนาะมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องเอ่อ adapt นิดนึงนะ เพราะว่าเขาเดินมาบอกกับเราว่าหนึ่งในคนที่จะมาพูดปราศัยของเขาเนี่ยตกเครื่องนะคะทำให้งานนี้เขาก็จะปล่อยคนมาเร็วกว่าปกตินิดนึง เพราะว่าขาดคนพูดไปตั้งหนึ่งคนนะ เราก็เลยจะต้องรีบกันให้เร็วกว่าเดิมนะคะ ปกติกำหนดการก็คือเอ่อสิบสองนาฬิกา แต่ว่าเขาต้องการให้เราพร้อม สิบเอ็ดโมงครึ่ง สามสิบนาทีเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรามาเร็วกว่าปกติอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้มีคนช่วยกันสามคน เราก็เลยจัดอะไรเรียบร้อยแล้วเต็มที่นะคะ ตอนนี้ ไทเลอร์ พี่พลอยและกิ๊กก็พร้อมแล้วนะคะ นี่เลย location งาน ส่วน จี โอ ก็หลับอยู่ในรถนะคะ กิ๊กเพิ่งเอาเขาเข้าไปข้างในนะ เพราะว่าปกติรถ food truck เวลาที่เรามาจอดแรกๆ เราก็จะเติมฟืนเข้าไปในเตาอบพิซซ่านะคะทำให้มันอาจจะมีควันเยอะหน่อย กิ๊กก็จะไม่ให้เขาเข้ามาข้างในนะ ก็จะไปเข็นเขาเล่นก่อน พอไฟพร้อมแล้วควันหายไปหมดแล้ว กิ๊กถึงเอาเขาเข้ามาข้างในนะคะ แล้วเขาก็จะหลับอยู่ตรงข้างเครื่องปั่นแป้งเนาะอีกฝั่งหนึ่งเลย เดี๋ยวกิ๊กพาไปดู นี่คือหน้าตารถตำรวจของอเมริกานะคะ ทุกคนเขาก็จะใช้รถสัญชาติอเมริกัน ไม่ว่าจะเป็น Ford หรือว่าเป็น Chevrolet นี่เลย คันนี้เป็น Ford นะ นี่ก็ Ford นะคะ อันนี้ Toyota น่าจะเป็นรถส่วนตัว แล้วก็มี Chevrolet เจ้า จี โอ ก็เป็นเด็กที่เติบโตในรถ food truck <laughs> พามาทำงานตลอดเลย
ฝึกไว้
ฝึกไว้ ฝึกไว้ จริงๆก็มาตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะ เก้าเดือน คนที่เขา run event เขากังวลมากเลยว่าเราจะทำไม่ทันนะคะ เพราะเขาเข้าใจว่าเราต้องใช้เวลานานมากในการอบพิซซ่าแต่ละถาดเนาะ พอบอกว่าประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วน่าจะทำพิซซ่าไว้เสร็จเรียบร้อยอย่างเงี้ยเขาคือดีใจมากเลย นี่ตัดพิซซ่าคล่องละ
เออครั้งแรกทำคือแบบงง
งานที่แล้วพี่พลอยตัดพิซซ่าใช่ไหม
ๆใช่ ไทเลอร์เป็นคนสอน ตอนแรกก็แบบกลัวไม่เท่ากันอะไรเงี้ยไทเลอร์ว่าตัดตัดไปเลย
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกงานฟรีส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยซีเรียสนะ
เขาไม่ได้ซีเรียสว่าชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กอะไรใช่ไหมเออ
ใช่เขาก็แค่แบบสั่งเพิ่มถ้ามันไม่พอ
เออ
ตื่นแล้วจิโอตื่นแล้วครับ ได้เวลากินนมแล้วนะ เอ้า นึกขึ้นได้ว่าหิวใช่ไหม เมื่อกี้เข้าไปให้นมจีโอแป๊บเดียวนะคะ กิ๊กออกมาข้างนอก แถวยาวไปถึงนู้นเลยทุกคน พระเจ้าช่วย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่านะ เผื่อเขาต้องการความช่วยเหลือนะคะ
Same plate? Uh, sure. And you say you want root beer? Here. Root beer, sir. Can I help you? Cheese and pepperoni. You want them pita? Cheese. Cowboy Thai curry. Yeah. How about you, sir? Cowboy pepperoni and Thai curry. Pepperoni. Pepperoni and cowboy. Uh, cowboy and Thai curry. Yeah. Next, please. Cheese and sauce. Cheese and sorry. Oh. Do you want the pita? Cowboy and pepperoni? Here's your cowboy. And then the Thai curry is in the
ตอนนี้แถวยาวมาก แต่ว่าเราก็เร็วมากเหมือนกันนะคะ เขาก็น่าจะเข้าใจด้วยแหละทุกคน เพราะว่า อ่า เขา ปล่อยคนมาที่เดียว
Do you want do you want the pita? Did someone say the cowboy? Did you say the cowboy? Yeah, the pepperoni.
ตอนนี้ข้างในเขาก็กำลังวุ่นวายกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกดีกว่าเนาะ ออกไปเดินเล่นกันดีกว่าเนาะจีโอเนาะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสองคนนะคะ แต่คือแถวยาวมาจนถึงนี่แล้วนะ แถวยาวมาก ทำยังไงเราถึงจะได้รูปสวยๆนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า ช่วงนี้ใกล้เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ หรือว่าช่วง fall มันก็จะอากาศเย็นๆหน่อยลมพัดเย็นๆนะคะ แต่ว่าก็จะมีแดดให้ความอบอุ่น แต่ถ้าอยู่ใกล้เตาอบพิซซ่านานๆก็ร้อนเหมือนกันนะ โอ้ดอกไม้สวยมากเลยจีโอ พานางมาเดินเล่นอีกไม่นานนางก็หลับนะคะ กินนมเรียบร้อย แล้วก็พาเล่นตื่นสักประมาณหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีประมาณนี้ ตอนนี้ก็ได้เวลาเอาจีโอเข้านอนแล้ว มาดูกันว่านางจะหลับหรือเปล่านะคะ หาช่องทางมาจนได้นี่เลย ตรงนี้แหละที่กิ๊กจะมาถ่ายรูปนะคะ รูปสวยแน่นอน โอเค ภารกิจสำเร็จ พาบิ๊กบอสไปนอนแล้วนะทุกคน Location งานเป็นสวนสาธารณะ แล้วก็เป็น trail เดินด้วยนะคะ สามารถไปเดินเล่นเดิน เดินป่าได้ด้วยนะทุกคน Barber Park เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า trail เขายาวแค่ไหนเผื่อกิ๊กพาจีโอไปเดินเล่นนะ เราเดินเสร็จเขาก็น่าจะขายของเสร็จกันพอดี สองชั่วโมงเองวันนี้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าคนอาจจะเยอะหน่อย กิ๊กไม่เคยมาเดินแถวนี้เลยนะเนี่ย เอ้า ยังไม่หลับเหรอ นึกว่าจะหลับแล้วเห็นนิ่ง วันนี้ได้พี่พลอยมาทำงานกิ๊กก็ไม่ห่วงนะคะ เพราะว่าพี่พลอยเคยมาทำให้เราแล้วนะ ไม่ใช่ครั้งแรกของเขานะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษดีด้วย Boise River นะคะ เป็นแม่น้ำสายที่อยู่รอบๆเมืองเลย ตรงกลางก็จะเป็นเมืองเห็นไหมทุกคนมีบ้านคน ข้างบนนู่นก็จะมีบ้านคนอีกนะคะ แต่จะเป็นบ้านหรูบ้านหลังใหญ่มาก บรรยากาศดีสุดๆ โอเค fine โอเค กำลังเคลิ้มหลับนะคะ เมื่อกี้กิ๊กหยุดถ่ายวิดีโอนางก็เลยงอแงนิดนึง เพราะว่าอยากให้เราเดินแบบไม่หยุด ได้ วิ่งเลยดีไหม ไป เรียบร้อยค่ะ หลับแล้ว เอ๊ะ หรือว่ายัง <laughs> เห็นไหม ถ้าหยุดก็คือตาจะเปิดทันที หยุดไม่ได้ ต้องวิ่งอย่างเดียว เออ ไปต่อ
And then pepperoni. Pepperoni? Did you say two or just one? And then one pepperoni.
สองคนโฟกัสมากตอนนี้กิ๊กยังไม่อยาก ชวนคุยเลยใกล้จะเสร็จแล้ว
Here you go, sir. And then you have one pepperoni as well. One thirty, yeah. Okay.
ยังไงบ้างคะทำงานวันนี้
สนุกค่ะ
สนุกเก่งมากเลยอ่ะ
เวลาผ่านไปไวมาก
ใช่เมื่อกี้คือแถวยาวมากนะยาวไปถึงนู่นเลย
ใช่คนหมดแล้ว
คนหมดแล้ว
ตอนนี้คือหั่นพิซซ่าคล่องแล้วจ้ะ
คนหมดแล้วใช่ หั่นพิซซ่าคล่องแล้ว
ไงไงครับ
อันนี้เป็นแบบเอ่อ helper เป็นผู้ช่วยเกรด A ของเราเลยนะ A plus
Really?
A plus.
ใช่ใช่
I call this job ง่ายเป็นไรง่ายเป็นไรครับ
Thai curry!
ง่ายเป็นไรแปล ว่าอะไร
You guys want some Thai curry?
ก็คือคำว่าไม่เป็นไรบวกกับคำว่า ง่าย
We got like
ไม่ใช่ไม่เป็นไรง่ายเป็นไรครับ
เออโอเคง่าย เป็นไร
it's like three hours ผ่านไปเร็วมากเลยเนาะเราอยู่ใน food truck เนาะแบบแป๊บๆแบบอ๋อ
โอ้ ใช่
That's a more normal food truck.
เดี๋ยวพี่พลอยเอากลับบ้านไปให้ที่บ้านด้วยนะ
Yeah.
เดี๋ยวตอนตอนกลับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเหลืออะไรพี่ก็เอาไปตามนั้นแหละ
อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ไทเลอร์ทำให้ถ้ามันหมด
Yeah, of course.
Okay.
I got ten dollars. Tip.
ฮะนี่ได้ทิปจากลูกค้าอุ้ยทิปจากคนเดียวเลยเหรอ
Yeah.
ใช่
อุ้ย ใจดีมาก
We didn't have the tip jar out. I was looking for it.
เนี่ย
I think it's in the garage at home.
คุณตำรวจ
Yeah,
Not too spicy.
Do you want a new plate or just here you go, sir?
Have you had that flavor before?
I haven't.
Do you eat Thai food ever?
Not too often. I like the curry taste.
Yeah.
Mm.
Uh, but uh, usually I I get too hot
Yeah, then it's you can't enjoy it.
Gotcha.
Yeah.
Have a good meeting.
Yeah, thank you, man.
รับรองใช่ไหม อ้าวจะรับข้างในใช่ปะ How many boxes should I fold?
Four. Like, or do you want to just grab and
Um, yeah, just like combination, I guess, of a little bit of everything.
Yeah, I will make you guys something special. Anything that you guys don't like? Does Rumi not like something? Does Ryan not like anything?
Maybe.
Thai curry and sausage.
You guys gonna eat anything, you and Ryan? You guys gonna grab any curry to take home?
เสร็จงานแล้วครับ
เชียวมากมากนะครับ
จริงเหรอแถวยาวมากเลยนะ
โอ้ วันนี้ไทเลอร์ไฮเชอร์ อะไรนะ
ชื่ออะไร
What's it called? ไงเป็นไรครับ
เป็นไงเป็นไร นางก็
เพราะว่าทำงานง่ายมาก
อืม
ไม่เป็นไรมากครับ
ง่ายมากไม่เป็นไรมาก อ่ายิ้มยิ้มให้อะไรอ่ะ
โอ้ เป็นยังไงบ้างฮะ
จิโอบอกว่าวันนี้ง่ายมากเลย
ง่ายไหม
กินกินแล้วก็นอน แล้วก็ไปเดินเล่น
ง่ายบอ โอ้ง่ายไหม
<laughs>
อืม
วันนี้ได้พี่พลอยมาช่วยนะคะ
อืม
พี่พลอยเป็นเพื่อนของพวกเราเอง แล้วก็สามีพี่พลอยก็เป็นเพื่อนกับไทเลอร์ด้วย พี่พลอยไม่ได้ทำงานร้านอาหารด้วยนะ ปกติเขาเป็นเภสัชนะคะ <laughs> แต่ว่าวันหยุดก็คือมาทำงานให้พวกเรา แต่ว่าทำงานได้เก่งมากเลยเหมือนกับ เคยทำมาก่อน
She's never worked in a restaurant.
I know ตอนนี้เราก็รอให้หัวหน้าของเขามาจ่ายเงินนะคะ แล้วก็กลับบ้านได้ วันนี้เขาจะจ่ายเป็นเช็คเขาก็เลยขอตัวไปเขียนเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่กลับมาดูคลิปของพวกเราหลังจากที่พวกเราหายไปนานมากๆ เพราะว่าไปให้เวลากับเจ้าตัวน้อยตัวนี้นะคะ ตัวน้อยตัวนี้ เจ้าตัวน้อยคนนี้ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวคราวหน้ามีคลิปอะไรน่าสนใจอีกก็กลับมาเจอกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับจีโอเซใช่ไหม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีนะครับผม อืม bye bye
บ๊ายบาย
bye bye.